เออ <clears throat> ไทย พี่ว่าเราไปข้างนอกกันดีกว่า
ไปไหนดีอะ
เออ รู้แล้วเดี๋ยวพี่พาไปที่หนึ่ง ไป
EP 12 แล้วค่ะ กับซีรีส์ XYZ ที่ตอนนี้ฉัตรต้องพาไทยมาอัดเสียงทำ thesis จนมี moment ให้แฟนๆ ได้ฟินกัน ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังสนุกๆกัน โดยในฉากนี้ค่ะเรายกกล้องถ่ายมาถ่ายทำกันที่น้ำตกจังหวัดนครนายก บอกเลยว่าอากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แค่ทางเข้าก็สะพรึงมากแม่ มองไกลๆเนี่ยคิดว่าไฟป่าได้เลยนะคะเนี่ย ควันขโมงขนาดเนี้ย ก่อนเข้าฉากค่ะสาวออมและหนุ่มเทศก็ซ้อมบทรอ เรามาดู moment น่ารักน่ารักของสาวออมกับหนุ่มเทศหลังกล้องกันบ้างดีกว่า
ตก ผมพูดแต่ แล้วก็มี
แหมแกล้งกันสนุกใหญ่เลยนะคะเนี่ย เราย้ายมาถ่ายแถวน้ำตกกันบ้างค่ะ บรรยากาศคือเป็นใจมากๆ จนจะถ่ายอยู่แล้วทั้งคู่ก็ยังไม่วายแกล้งกันอีกแล้วค่ะ
อย่าค่ะ อย่าค่ะ อย่าค่ะก็ว่างั้นแหละค่ะ แต่ล็อกไว้
พอได้เริ่มถ่ายฉากเล่นน้ำกันเหมือนจะแกล้งกันหนักกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย แถมฉากนี้ก็ยังต้องลมซะด้วย นักแสดงเลยต้องซ้อม blocking อย่างดี เพื่อให้ภาพออกมาฟิน perfect ที่สุดแบบนี้ค่ะ กว่าจะได้ฉากฟินๆ ให้คุณผู้ชมได้ยลโฉมกัน ก็จัดไปหลาย take เลยนะคะเนี่ย ได้เวลาถ่ายจริงแล้วค่ะ ต้องล้มกันไปกี่ take คะเนี่ย
เจ็บบ้าอะไร เจ็บตรงไหน
พอถึงเวลาต้องถ่ายฉากจูบเดียนเนี่ยเขินแทนเหมือนกัน เหมือนได้เล่นเองเลย ถ่ายหลาย take ขนาดนี้ขอเช็คหน่อยค่ะว่าได้หรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะ
เดียน่ะว่าได้อยู่ที่แปลว่าได้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเรามาฟังความรู้สึกของหนุ่มเทศในฉากนี้กันหน่อยค่ะ
ฉากพวกนี้มันก็ คล้ายกับฉาก โกรธฉากต่อยครับ มันต้อง blocking เยอะมาก มันต้องแบบลงทุกอย่างแบบถึงแบบการพลิกหน้าด้านเนี้ย เราต้องบอกไว้ก่อนว่าโอเคเราจะพลิกหน้าด้านนี้นะ แล้วเราต้องเล่นเผื่อกล้องด้วยครับ เพราะว่ามันจะมี ภาพกว้างก่อนแล้ว มันจะมี close up close up close up ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเราเล่นผิดเนี่ยมันจะดูไม่ธรรมชาติ มันจะดูแปลก ซึ่งฉากแบบนี้มันต้องหล่อแล้วมันต้องสวย
สามารถติดตามรับชมซีรีส์ XYZ ทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา 20 นาฬิกา ออกอากาศทางช่อง True Asian Mall หมายเลข 120 และ 239 หรือติดตามชมย้อนหลังได้ทาง True Visions Now และ True ID Plus นะคะ